สวัสดีจ้ะทุกคนอร่อยแบบง่ายๆวันนี้เราทำน้ำพริก กะปิมะม่วงกันจ้ะที่ต้องใช้นะน้าใช้นะก็มีกะปินะน้าใช้ของตาพันท้าย มีมะนาวมีกระเทียมมีพริกสดมีมะม่วง แล้วก็น้ำตาล แล้วก็มีน้ำต้มสุกจ้ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า อ่ะแล้วก็เอาพริกกับกระเทียมใส่เลยจ้ะ
Sluta låta så mycket.
เอาจ้ะก็จะได้ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ กะปิเลยจ้ะ เราก็ตามให้กะปิกับ พริกกระเทียมมันเข้ากันนะ นี่เลย เสร็จแล้วใส่น้ำตาล น้ำมะนาว มะนาวก็ใส่ไปแล้วแต่เลยจ้ะเพราะว่า มะม่วงนะมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วนะ ก็ถ้าจะอยากได้เปรี้ยวมากหรือเปรี้ยวน้อย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปหน่อย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน จริงๆแล้วถ้าว่ากินน้ำพริกกะปิแค่นี้มันก็ได้แล้วนะน้าของน้าน้าไม่ใส่น้ำปลานะเพราะกะปิมันเค็มอยู่แล้วอ่ะ นี่ ถ้าทำแค่นี้ก็เป็นน้ำพริกกะปิเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะ
Hi.
ใส่มะม่วง
Nej, jag har gjort fyra.
Gud, vilka stora du gör!
Men vi har mycket svamp. Ja.
แล้วก็ ตำมะม่วงกับกะปิเข้ากันเลย
Ja.
Du har ju kvar bacon.
Men du måste ju börja steka. Nu!
อ่ะเดี๋ยวนะชิมดูก่อนนะ
Ja! Så gör han sitt första mål, för fan bra. Vänta, jag måste bara kolla priserna på
เปรี้ยวได้แล้วนะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อย อ่ะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยก่อนนะ เสร็จแล้วของน้าเอาจ้ะและนี่ก็เป็นหน้าตาน้ำพริก เอ่อมะม่วงของน้าที่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวน้าก็จะทำ ปลาทูทอดนะ ก็มีปลาแช่แข็งนะ เดี๋ยวก็เป็นปลา แมคกริล ประมาณอย่างเงี้ย เออ แมคเคเรมั้งบ้านเราเรียกน้าก็ไม่รู้อ่ะ เออ เดี๋ยวน้าจะเอาไปนึ่งก่อนแล้วก็ไปทอดจ้ะ แล้วเดี๋ยวทอดอะไรเสร็จแล้วเราก็มาจัดใส่จานกันเลย จ้ะเราก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยนะ น้ำพริกกะปิมะม่วง แล้วก็มีผักกะหล่ำปีลวกจ้ะ มีแตงแตงกวา แล้วก็มี ถั่วฝักยาวนะ ส่วนจานโน้นก็เป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทอง แล้วน้าก็มีคืออันที่อันน้ากินมื้อเนี่ย แล้วก็มีตับ หมูผัดดอกหอมนะ แล้วเราก็มี ปลาทูทอดของเราจ้ะ ก็ ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า โชคดีจ้ะ